ภาพรวมปี 2569 ชาวลัคนาราศีธนู สวัสดีค่ะ ชาวธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักเป็นภาพรวมๆนะคะ ปี 2569 ให้กับคุณแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะเป็น guideline ก็พอนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะตลอดทั้งปี 2569 ที่โดดเด่นมากๆนะคะกับชีวิตของคุณนะคะ มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดราศีสิงห์นะคะ คนเกิด วันพฤหัสนะคะ ราศีธนูราศีมีนนะคะ คนราศีธนู คนเกิดวันอังคาร ราศีพิจิก ราศีเมษนะคะ อันนี้คือที่โดดเด่นมากๆนะ เอาเรื่องงานก่อนเลยนะคะ เรื่องการงานออมบอกได้เลยมีโอกาสเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ถ้า ไม่เลือกงาน ไม่ยากจน ไม่มีข้อแม้มากนัก ยืดหยุ่นเป็นนะคะ มีโอกาสอะไรเข้ามาเฮ้ยเอาไว้ก่อนนะคะ ปรับตัวเอานะคะ คิดซะว่าเป็นการพัฒนาตัวเองจะดีมาก และการที่คุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในตัวเองนะ เป็นการพัฒนาตัวเองก็ได้นะ หรือเป็นการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั้นจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นปีที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน The Tower นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไฟบังคับนะคะ เป็นไฟบังคับคือตามเกณฑ์ชะตามันจะต้องเปลี่ยนแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะตอนนี้ที่เกิดขึ้นแล้ว หรือจะในอนาคตอันใกล้นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเข้ามาแน่นอน นะคะ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณเขาเรียกว่า เลือกเยอะเกินนะคะ แบบเลือกเยอะเกินจุกจิกเกิน คุณก็จะรู้สึกอันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่ใช่ อะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอกาสเข้ามาก็ผ่านหน้าผ่านตาไปเฉยๆเลย หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า แบบเราข้อจำกัดในตัวเองเยอะ เราคิดเยอะอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้พลาดได้เหมือนกันนะคะ ในปี 2569 นะ แต่ว่ายังไงยังไงซะไฟบังคับโอกาสหนึ่งผ่านไปเดี๋ยวมันก็มีโอกาสใหม่เข้ามา แต่อย่าลืมว่า The Sun Wheel of Fortune เนี่ยเอามองว่า ตัวคุณเองนะคะ ก็ต้องพิจารณานิดนึงนะคะว่าเฮ้ยคุณ handle ได้ไหม คุณ handle มันถนัดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย เอามองว่าถ้าเกิดว่าคุณบริหารจัดการเก่งๆอ่ะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาแล้วคุณทำได้หมดจะดีมาก อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ แต่บางคนมันไม่ได้ไง อาจจะขีดจำกัดความสามารถอะไร ตรงนี้ก็ค่อยว่ากันไปแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบปรับตัวเองได้ยืดหยุ่นเป็นพร้อมพัฒนาเรียนรู้ตัวเองนะคะ อะไรเข้ามาเนี่ย เก็บเรียบเลยนะคะ แล้วก็ใช้ความสามารถในเชิงเป็นนักบริหารจัดการนะคะ สักหน่อยอย่างเงี้ย เอาว่าโอ้โหคุณจะได้รับการโปรโมทหรือว่า ได้รับการสนับสนุน support เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะก็เลยจะมีโอกาสก้าวหน้าเจริญเติบโตมากๆนะคะแต่ว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะคะเพราะว่าดูแล้วคุณจะเจองานไม่ง่ายนะงานหินพอสมควรนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะ ผลลัพธ์จะค่อนข้างออกมาดีถ้าคุณบริหารจัดการได้นะคะค่อนข้างดีก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแต่เรื่องงานก็มีโอกาสนะที่ตัวคุณจะมีอาการเบื่อเบื่ออยากอยากหรือเบื่อเบื่อเซ็งๆได้จากการที่สมมติ มีปัญหาเรื่องคนนะคะปัญหาเรื่องคนจะทำให้คุณเซ็งเบื่อหรือว่ามีคนมาจุกจิกจู้จี้กับคุณเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณนะเป็น perfectionism เกินไปอันนี้ก็ทำให้คุณแบบรู้สึกว่างานมันไม่ค่อยได้อย่างใจคุณอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดมากๆเลย นะคะ เรื่องงานจบไปต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างนะคะการเงินสำหรับชาวธนูถ้าคุณอยากเก็บเงินนะคะ มีโอกาสเก็บได้นะแต่ว่า ออมมีความรู้สึกว่าบางเคสก็จะ เสียคือเขาเรียกว่าจ่ายมีค่าใช้จ่ายแบบฉุกเฉินอะบางคนก็จะเป็นเรื่องบ้านนะคะอสังหาที่ดินนะคะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะพ่อแม่ญาติโกโหติกาแฟนค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะเก็บเงินได้ตามเป้าอ่ะบางทีมันก็ออกคือบทมันจะออกมันก็ออกเยอะนะ คือบทมันจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปุบปับมันก็ ปุ้งปั้งเอาเรื่องอยู่นะ คะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ เขาเรียกว่า รู้จักเจียดเก็บบ้างอะไรเงี้ยนะคือพอมีการเปลี่ยนแปลงที่มันคาดไม่ถึงเข้ามาแล้วตัวคุณเองไม่ เขาเรียกว่าอะไรใช้หลักการยืดหยุ่นก็ไม่รู้เนาะแต่ละคนมันจะมีเทคนิคอะไรแล้วเรื่องที่เข้ามาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันมันต้องเช็คส่วนตัวใช่ไหม คือแล้วคุณสามารถที่จะแบบค่อยเป็นค่อยไปบริหารแบบยืดหยุ่นไม่ใจร้อนไม่อะไรมากเกินไปเอาว่ามันน่าจะมีเก็บด้วยแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายนั้นก็ สามารถที่จะจ่ายได้ด้วยอะไรเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นในจุดที่เป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันฉุกเฉินแบบนี้เอามองว่าต้องดูว่าคุณจะบริหารจัดการอย่างไรดีที่มันจะทำให้คุณนั้นยังมีเงินเก็บอยู่หรือว่ายังเก็บได้นะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนเหล่านั้นด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะมีโอกาสรายได้ทางที่เป็นรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ แต่ไม่ง่ายในการที่จะได้เงินจากตรงนั้นนะคะ ดูทรงอาจจะเป็นเรื่องของ เขาโยนอะไรมาให้ได้บ้างถ้าเป็นเรื่องเงินนะเป็นเงินธุรกิจกงสีก็ได้ นะคะบ้านที่ดินนะคะอสังหา หรือจะเป็นเกี่ยวกับพวก ของใช้ในบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้นะที่เป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วเราจะได้ทำเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าโอกาสที่คุณจะทำเงินทำรายได้เกี่ยวกับเรื่องที่อมพูดไปเหล่านั้นน่ะเหมือนคุณต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอด นะคะต้องมีการแบบปรับปรุงตัวเองงานบางงานต้องพัฒนาเรื่องการพูดภาษางานบางงานต้องพัฒนาเรื่องบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยก็ตามนั้นเลยนะคะตามนั้นเลยนะ แต่ว่าการเงินของชาวธนูเนี่ยบทจะได้มันจะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ นะคะมันจะค่อยเป็นค่อยไปบทจะได้จะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาเป็นก้อนเป็นกองอะไรขนาดนั้นน่ะเพราะว่ามันมากับ The Tower เนี่ยคือออมมีความรู้สึกบางทีบทจะได้มันก็ดูแบบเข้ามาแบบปุบปับนะแต่มันมี Temperance กำกับนั่นมันแปลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มามันต้อง ใช้เวลานิดนึงนะคะมันจะค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรื่องการเสียเนี่ยแหละออมมองว่า คุณต้องบริหารให้ดีนะคะต้องบริหารให้ดีทีเดียวแล้วก็ เรื่องการเงินของชาวธนูที่จะต้องบอกอีกอย่างนึงคือ ออมไม่แน่ใจว่าจะมีใครเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณไหมที่ทำให้คุณไม่สบอารมณ์เพราะฉะนั้นต้องระวังว่า เวลามีใครก็ตามเข้ามายุ่งเรื่องการเงินของคุณนะคะระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้เช่นมีการระเบิดอารมณ์นะคะ เป็นปีที่คุณจะต้องใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการทั้งเรื่องการงานแล้วก็การเงินเลยอะ แล้วยิ่งถ้ามีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินเลยนะ คือต้องระวังมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่คาดฝันน่ะการระเบิดอารมณ์หรอการที่แบบ ไม่พอใจแล้วมันหงุดหงิดอะมันก็อาจจะปุ้งปั้งเกิดแบบปี๊ดแตกเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ แล้วแทนที่อะไรรู้ไหมแทนที่จะได้เงินก็กลับกลายเป็นไม่ได้ด้วยก็เช่นกันนะถ้าเกิดว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ จะต้องได้เงินอะแต่ดันแบบหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีแล้วก็อ่ะกลายเป็นใส่อารมณ์ไปปี๊ดแตกใส่กันไปอ่ะก็ชวดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นดวงของชาวธนูอ่ะทั้งงานทั้งเงินมันอยู่กับคำว่าการใช้สติประคับประคองนะคะทั้งงานทั้งเงินเลยนะแต่ว่าบทสรุปออกมา ออมมองว่ามันจะดีนะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินเลยแต่มันมี Tower คุมอยู่นั่นแปลว่า มันก็พลิกได้อยู่นะคะมันก็ยังพลิกได้อยู่พลิกได้ไปในทางบวกและก็ลบเลยนะมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะมีโอกาสเจอใครบางคนที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ว่าไม่ง่ายนะคะสงสัยชาวธนูจะเจอ อะไรที่แบบท้าทายความสามารถและสติปัญญาของคุณพอสมควรนะเข้ามาเนี่ยบางคนเข้ามาจากครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเข้ามาจากผลประโยชน์นะคะบางคนเข้ามาในลักษณะของเป็นคนในชีวิตเป็นคนที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะแต่ว่า ไพ่มันบอกว่าเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักๆหรือว่ามีแรงดึงดูดต่อกันเพราะนั้นก็จำเป็นว่าจะต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วยิ่งถ้าความสัมพันธ์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วนะธนูมีคู่มีแฟนแล้วเขามีคู่มีแฟนแล้วอันนี้ยิ่งต้องใช้ความระงับยับยั้งชั่งใจเพราะมีโอกาสที่จะโป๊ะแตกได้นะชาวธนู ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ถูกต้องอะนะ นะคะไม่อยากเสียภาพลักษณ์ไม่อยากเสียชื่อเสียงอันนี้ต้องระวังสถานการณ์โป๊ะแตกก็อยู่ที่คุณวางตัวกับ ความสัมพันธ์เหล่านั้นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์น่ะจะเข้ามาแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า บางทีมันอาจจะยังไม่เหมาะสมหรือยังไม่ค่อยพร้อมก็ได้แม้ว่าจะเข้ามาแล้ว ดูจะพัฒนาได้นะคะมีแรงดึงดูดกันแต่ว่า เอาไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่ชาวธนูเลือกเยอะไหม คุณยัง เลือกเยอะอะเป็นคำว่าเลือกเยอะก็เลย ยังไม่ได้คิดจะเลือกใครนะคะหรือเขา ยังเลือกเยอะชาวธนูก็พยายามแบบแสดงศักยภาพสุดฤทธิ์แต่เขาอะปิดกั้นมีกำแพงก็ได้เลยไม่ใช่ปีที่จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยเข้ามาแล้วจะ เจอคนที่ใช่ขนาดนั้น นะคะแต่อาจจะสนิทด้วยได้ มี passion มีความสนใจกันแต่ความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไปมากๆเผลอๆต้องอาศัยความยับยั้งชั่งใจหรืออะไรบางอย่างด้วยซ้ำ บางทีโทสะอารมณ์โกรธอารมณ์ปี๊ดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เช่นกันเช่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสน่ห์แรงเหลือเกิน การที่ความสัมพันธ์เป็นในเชิงกักก็ทำให้เกิดแบบเฮ้ยมีปัญหากันได้เหมือนกัน เนาะก็เลยมองว่าความรักโดดเด่นในเรื่องของเสน่หาหรือเสน่ห์ที่จะดึงดูดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยได้พัฒนาแต่ว่าเรื่องอารมณ์ยังเป็นเรื่องที่ต้องระวังเช่นกันเนาะสรุปนะปี2569ชาวธนูนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากๆก้าวหน้านะคะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยถ้าคุณไม่ตามอารมณ์ระวังรักษาอารมณ์ใช้สติปัญญาให้มากในการบริหารจัดการทุกอย่างแล้วมันจะดี นะคะแล้วก็ไม่ใช่ปีที่เหมาะเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูมีเสน่ห์นะคะดูมีเสน่ห์พอสมควรเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะทุกสิ่งที่จะได้มา ใจร้อนไม่ได้ใช้อารมณ์กับ สิ่งต่างๆไม่ได้นะคะโอเคขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเดี๋ยววันที่8มกราคม 2569เราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราคือไม่มีแน่นอนปลอดภัยหายห่วงแต่ผลลัพธ์สายขาวแบบนี้จะได้ไม่เกินกรรมหรือเขาเรียกว่าได้ไม่เกินบุญทำกรรมแต่งของตัวคุณถ้ามีคู่กรณีก็ได้ไม่เกินบุญทำกรรมแต่งระหว่างกันนะคะ222เหมือนเดิมอาจารย์จุดให้เราเหมือนเดิมนะคะติดต่อล่วงหน้าเพราะเป็นเทียน handmade ปั้นมือ นะคะ จุดวันที่ 8 มกราขอติดต่อล่วงหน้า 7 ก็ยิ่งดีเลยนะคะ หรือว่าจะวันที่ 8 ก็ต้องก่อน 5 โมงเย็นรายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะคะ ก็กดเข้าไปดูขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะออมก็อวยพรให้ชาวธนูนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ได้เจอโอกาสใหม่ ๆ ที่ดี ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ขอให้คุณได้มีการพัฒนาตัวเอง ได้เขาเรียกว่า รับความสำเร็จนะคะ หรือว่า ได้เติบโตเจริญเติบโตในชีวิตนะคะ ไปอย่างแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็ขอให้ตัวคุณเองนั้นมีภาพลักษณ์ที่ดีตลอดปี 2569 นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย